สวัสดีครับผมอ้ายซาไกบ้านคำโคนสว่างขับรถกลับบ้านจังหวัดหนองคาย ข้างทางเกิดอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ย พอมาถึงปั๊มน้ำมันก็พักหาอะไรทานสักนิดหนึ่งบนิดละพี่น้องได้ลูกชิ้นอันบักใหญ่ ยัดเข้าปากยำง่อมงอบงอบแซ่บแซ่บสำหรับข่อยว่าแซ่บหลายว่าซั่น <laughs> คำที่สอง อ่ำเอ้ยพักรถจักหน่อยพี่น้องเครื่องมันฮ้อนว่าซั่นรถมันเก่าว่าซั่นแต่เครื่องนี่ซ่อมมาอย่างดีวะ เอามาเด้อกินลูกชิ้นนั่นนะ <laughs> ไปฮอดบ้านพี่น้องต้อนรับด้วยฝนตกมาฮอดเรียบร้อยแล้วฝนก็ตกโจกโจกโจกเย็นชุ่มฉ่ำกันทีเดียวว่าซั่นบ้านเฮาจังซี่เนาะฝนตก เย็นสบายอากาศดีพี่น้องต้อนรับด้วยฝนตกนะมาฮอด รถจอดตากฝนบ่ต้องล้างแล้ว <laughs> มาฮอดกับฝนตกค่ำ เย็นสบายบ้านเฮาจังซี่ล่ะพี่น้องอากาศมันดีฝนตกเนี่ยอยากนอนพุ่นละ มาฮอดน้องนัดก็มาหาอีปออีปอข่อยคิดฮอดเจ้าหลายหลายว่าซั่น <laughs> มาฮอดก็ร้องเพลงให้ฟังแล้วน้องนัดอ้าวฮันนี่กกขาขาวเหย้าอาลาดคักขนาดเด้อนั่นเด้อเด้อนั่นเด้อเด้อเด้อนั่นเด้อเทิงยิ้มเทิงไห้จักยิ้มจักไห้จักหัวว่าซั่น เนี่ยคนเว้าบ่ถ่อนเนาะนั่น ก็ร้องไปก็นั่นล่ะตามภาษาน้องนั่นแหละพี่น้องมาฮอดก็ร้องแต่เพลงให้ฟัง <laughs> เพิ่นน่ะม่วนหลายเล่นน้ำ ค่ำมาแมงเม่าออกแล้วพี่น้อง แมงเม่าออกเต็มเลย ย้อนวัยเด็กแล้วเนาะจับแมงเม่าไปขัวกันหน้านั่นจับกำปั๊บ ยับใส่ปากกับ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 บ่แล้วทำท่ากินแนวมันม่วนเนาะบรรยากาศโดดๆพ้อเที่ยนึง <laughs> แมงเม่าออกจังซี่ฝนตกบ่มีหยังพี่น้องเตรียมโตซั่นแล้วไปหาไต้อึ่งไปหาไต้อึ่งนั่นน่ะ <laughs> มาฮอดกันพุ่นแล้วจับได้หลายตัวแล้วล่ะแมงเม่าก็รุมกินอึ่งแล้วมาที่นี่ <laughs> อึ่งมันออกมาหากินแมงเม่าพี่น้อง ก็ไปเวลาหมู่พาไปนายทองม้วนน่ะนะ หาจับอึ่งอะไรนั่นพ่ออึ่งอยู่กลางทางพี่น้องตัวหนึ่ง ลงไปคุบโซ่หน้าว่าซั่นโอ้บ่โซ่บ่โซ่ จับปั๊บโลดกระโดดด้องด้องขาเหียนเหียนพี่น้อง <laughs> หนีบ่ทัน นายทองม้วน กำ ข้อปั๊บยัดใส่ถุงปั๊บโลดแล้วนะ ยัดใส่ถุงแล้วก็ปะกลับบ้านเฮาล่ะ นี่แหละฝนตก แมงเม่าออกหาไต้อึ่งล่ะพี่น้องนำบ้านเฮาปีปีมีเที่ยนึง เอามาเทใส่คุ อึ่งยางเด้อพี่น้องบ่แม่นอึ่งเผาเรียกอึ่งยางว่าซั่นแต่แซ่บคือกันอึ่งตัวนี้มันนั่นน่ะ เช้ามาก็ต้มส้มแล้วพี่น้องเอ้ยเอาแต่โตไข่ๆล่ะเนาะ คั่วออกแมงเม่าออกต้มใส่ทั้งโตบ่ได้แมงเม่ามันสิฟูว่าซั่นน่ะ มาเด้อกินแล้วล่ะข้อยก็มักแล้วปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งของมักของแซ่บของอร่อยก็แม่นต้มอึ่งแหละพี่น้อง อีแล้วข่อยก็เอาโตไข่ๆแล้วเนาะ นั่นล่ะ ยัดเข้าปากเลยล่ะครับนี่ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง สำหรับคนมักก็ว่าแซ่บ กบพู้นแหล้ว <laughs> ยำป่อยป่อยก็คนมันมักเนาะ มันอับ สำหรับคนบ่มักก็ว่าบ่แซ่บล่ะพี่น้อง เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อ ปีหน้าฟ้าใหม่พ้อกันใหม่ล่ะ โดนๆ ได้กินต้มอึ่งนะ <laughs> ไปซื้อเขากินมันแพง โลละ 600 พู้นเด้ อยู่พัทยาแล้วนะ อยู่นี่หากินเองพี่น้อง แซ่บหลาย ขอบคุณครับ หยาบ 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 พ้อกันใหม่เด้อ <laughs>